เข้าไปดูน้ำก่อน เข้าไปดูน้ำก่อนบีก่อน
ไปไม่ไปด้วยกัน
เฮ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปถ่ายนี่ถ่าย ถ่ายไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหน
โอ้ยปิดไป
ไงโดนแล้ว
ใครโดน
เนกิขี้เล่น
สวัสดีครับผมNEGIKILENครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่อะไรวะ
Phasmophobia
Phasmophobia
Phasmophobia ครับผมพวกเราตอแหลแก๊งสเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กัน 5 คน นี่คือแม่งแบบสมาชิกใหม่ทั้งนั้นเลยมีคนเลเวล 3 แค่คนเดียวนอกนั้นเลเวล 1 หมดเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพวกเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าไปเลยแต่ก่อนจะไปยังใครไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะ ไป
ต่อ
มาแล้ว
ดีโอ
มาแล้วครับ
ดูบ้านหน่อยเร็ว
เฮ้ย แต่หัว
มาดูบ้านก่อน
ดูแผนที่ดีๆ
ไอ้นี่มันเป็นสี่คนอ่ะ
เอ้ยหน้าตาบีเป็นไงอ่ะ
ภารกิจแรก objective แรกเนี่ย discover what type of ghost เราต้องหาประเภทของผี
อ่า
objective ที่2เนี่ย ป้องกันจากการโดนโจมตีผีด้วยการใช้ crucifix
มากางเขนใช่ป่ะ
ไม้กางเขนแต่พี่ไม่ได้ซื้อไม้กางเขน
แล้วมีไม้กางเขนมาวะเนี่ย
พี่ไม่มีไม้กางเขนภารกิจที่
ชิบหายแล้ว ถ่ายรูปผี
3ให้ถ่ายรูปผี
เราจะได้ยังไง
ภารกิจที่4 ให้ถ่ายรูปน้ำสกปรกจากอ่าง
ตายแล้ว
คราว
นั่นแหละ
ส
นี้เรามาอ่านรายละเอียดกันผี
ตีเวนไว้
โอเค
ตัวนี้มีชื่อว่าสตีเวนไวท์มันจะตอบสนองกับทุกคน ถ้าเกิดเรียกชื่อมันเมื่อไหร่ มันจะโกรธ
มันต้องเรียกดิไม่งั้นมันถ่ายรูปไม่ได้นะ
เปิด เปิดก่อนเลยกูอ่ะใช่
งั้น ทำภารกิจอื่นก่อน
ไม่งั้นมันจะไม่ออกมา
งั้นทำ
ได้
ใช่
ภารกิจ
ภารกิจอื่นก่อน
อื่นก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเรียกทีหลัง
อ่าได้ได้ได้ถ่ายน้ำสกปรกกับเอาไอ้นี่ก่อน
ทุกคนหยิบอุปกรณ์แล้วออกไปข้างนอกเลยครับเดี๋ยวผมดูมอนิเตอร์ให้เอง
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะ เอาหนังสือเบียร์หนังสือมา
เดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลถือเอง
เฮ้ยมีเทียนด้วยว่ะบอลเอาเทียนมาลนหลังฉันสิ
ไม่ใช่
<laughs>
เพื่อน
บาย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 ทุกคน
ฝากดูรถด้วยนะเพื่อนนะ
โอ้โ
ไม่กระจอก
บายบาย
ห
จังอะ
เดี๋ยว
กระจอกอะ
ไปเปิดประตูก่อน
บายบายนะ
ไปเปิดประตูก่อน
เคยดูหนังผีป่ะพี่ที่แบบว่าคนโอเปอเรเตอร์จะโดนคนแรกๆอะ
เพื่อนเพื่อนดูกล้องกูหน่อย
กล้องบีวาง
เฮ้ยเหี้ยตกใจเลย
เปิดปะ
กล้องบีวาง
เปิดแล้ว
วาง
ไว้ตรงไหน
เปิดแล้ว
กล้องไว้หน้าบ้านก่อน
Give me a sign Give me a sign
ฮัลโหลฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมครับ
คนอีกคนหนึ่งไม่
Steven White Give me a sign
เฮ้ยบอลเจอชั้น
ไม่
ตรงไหนตรงไหน
สองขึ้นมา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 ชั้นสอง
มันวิ่ง
ไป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 
สัญญาณเตือนสัญญาณขึ้นสัญญาณขึ้น
Give me a sign Give me a sign
ไป เฮ้ยชั้นสอง
มันออกไปแล้วบอล
นี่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 
ตกแล้วกาตกแล้ว
ขึ้นมายัง
รู้แล้วว่ะ
เฮ้ย-3 -3ห้องนี้ห้องน้ำชั้น 2บอลห้องน้ำชั้น2
น้ำเหรอ โอเคโอเค
ไหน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 
มาขึ้นมาเลย-4 -4 แล้ว
นี่นี่นี่ใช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 ่สัญญาณเตือนสัญญาณเตือนขึ้น
-4 ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่เหรอ
ห้องน้ำนี่นี่นี่เดี๋ยว
เฮ้ยแล้ว
ขอเปิดอ่างหน่อยขอเปิดอ่างหน่อยขอเปิดอ่างหน่อย
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ เปิดอ่างเลยเปิดอ่างเลยแล้วใครเอากล้องมา
นี่อ่ะพี่เอง
อยู่ข้างล่าง
โอเคโอเค
เออเอามาแล้ว
-4 -4 เอ้ย -6
จะหาทางขึ้นไปได้
-6แถวหน้าต่างแถวหน้าต่าง
อะไรจะอยู่รวมกันเดี๋ยวตาย
อืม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 
ใช่ยังอยู่อยู่นะยังอยู่อยู่สองขีดสองขีด
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่ กูเกลียดเสียงเครื่องมึงจริงกับบอล
ฮัลโหลได้ยินเสียงผมไหมครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกราฟผีขึ้นกราฟผีขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร
ขอถ่ายก่อนนะขอถ่ายก่อน
3 เมตร3เมตร 3 ขีดอย่าปิดประตูอย่าปิดประตูอย่าปิด
กราฟผีขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประตูมันทุบเลย
ขอถ่ายก่อนหนึ่งรูปขอถ่ายก่อนหนึ่งรูปขอถ่าย
ซีเว่นไว้ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเย็นเย็นเย็น-10 -10 -10
หายไปแล้วอ่ะหายไปแล้ว
เฮ้ยไปเอาขากล้องมาไปเอาขากล้องมาไปเอา
เอ้ยยังอยู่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 
บีไปเอา
ได้ได้
ขากล้องมา
กล้องมาหน่อย
ได้ได้ได้บีเบลเองบีเบลเอง
ไปเอาขากล้องมา
ยังอยู่
หาย
อยู่
ยังอยู่
ไปแล้วนะ
ทางไหนวะ
เฮ้ยชั้นบนผีตกแล้วนะ
เป็นแล้ว
ซีเว่นไว้ซีเว่นไว้
หาย
เฮ้ยมึงอย่า จะเรียกเลยเหรอถ่ายรูปยังกล้องพร้อมยังอะ
เร็ว เร็ว ถ่ายรูปก่อนสิ
ไปตั้ง
ไปเอามาเอาขากล้องแล้ว
ขากล้องอยู่ไหน ขากล้องอยู่ไหน
สตีเวนไว้ give me a sign
มาแล้วมาแล้วมา
แล้วอ่ะ
นี่
แล้ว3 เมตร
ไหนมานี่
หายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสูงสูง
เฮียเลย
เฮ้ย
มานี่มานี่
สูง
มาอีกแล้ว
สูงแล้วสูงแล้วสี่แล้วสี่แล้ว
กูออกเลย กูออกเลยกูออกเลย
เฮ้ยกล้องไปไหนอะไอ้เหี้ย
ไอ้กล้องมาเร็ว
กล้องเร็ว
มาแล
ๆหายเลย้
วมาแล้วมันวิ่งไม่ได้
กินได้แต่มันช้า
วางวางวาง
อ่ะ
วางวางเลยวางเลย
อ่ะกดอะไรทีเหรอ
Give me a sign
อ่ะวางละ
นี่แหละเออ
เออ เดี๋ยว
เฮ้ยกราฟผีขึ้นขึ้นลงลงว่ะแถวแถวนี้แหละแถวแถวนี้แหละ
มันนี่ขึ้นนะตรงอ่างตรงอ่าง
-10 -10 ในห้องน้ำตรงอ่างตรงอ่าง
อ่าง ตรงอ่าง
พี่เนพี่เนเรียกไว้เรียกไว้เรียกไว้อุ้ย
อ่าง อ่าง
เรียกไว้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 
สตีเวนไวท์ give me a sign สตีเวนไวท์ give me a sign
โอ้โห โอ้โหโอ้ โห
give me a sign
ซีเว่นไว้ fucking fucking fuck you fuck you
แรง แรง
สตีเวนไวท์ในอ่างน้ำอ่างน้ำอ่างอาบน้ำอ่ะ
แรง
ซีเว่นไว้
สตีเวนไวท์ give me a sign
เนี่ยข้างหน้าเราเลยเนี่ยข้างหน้าเราเลย
เออนี่
ข้างหน้าเราเลย หรือเราอยู่เยอะไปวะ
สตีเวนไวท์ give me a sign
เฮ้ยมันตกแล้วว่ะมันตกแล้ว
มันตอบ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มันตกแล้ว
มันตอบสนองกับทุกคน
เฮ้ยใครเหยียบอะไร
สตีเวนไวท์ give me a sign ไอ้เครื่องนี้มันจะดูได้ไงว่าผีมันตอบเราตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเหรอ
ไม่มันจะตอบเลย
มันจะมี มา
หนังสือไม่เขียนว่ะ
อ๋อ
อุ้ยโอ้โห4 เมตร4 เมตร4 เมตรในห้อง
อุ้ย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 
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
สตีเวนไวท์ give me a sign give me a sign talk to me talk to me you know หมอป้า
แพงหรือไง เดี๋ยว เดินกันเรา
You
วันนี้
อ่ะ
ซีเว่นไว้
talk to me talk to me
fuck you ซีเว่นไว้ come out come out
Steven White
เหลือ2 เมตรเหลือ2 เมตรเหลือ2 เมตร
ซีเว่นไว้ come out
Steven White Steven White come on talk to me talk to me
เดี๋ยวเพิ่งปิดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจก่อนทำใจก่อนทำใจก่อน ทำใจก่อน เราไม่ออกอ่ะ น้ำมันไม่
Steven White you hear me
เป็นสี ดำ มันอยู่ข้างหน้านะมันอยู่
อยู่คนเดียวหรือเปล่าพี่
เฮ้ยไฟเปิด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 
เฮ้ยใครเปิดไฟใครเปิดไฟ
ไม่มีใครเปิดมันเปิดเองมันเปิดเอง
แล้ว
Steven White turn off the light turn off the
ซีเว่น ไว้
ดูอยู่ดูอยู่
light
come out come out
อยู่ในห้องสองขีดสองขีด
come out
Steven White talk to me talk to me please เฮ้ยน้ำยังไม่สกปรกเลยน้ำยังสะอาดอยู่เลย
ไม่
ไปเลยเดี๋ยวดู
Steven White talk to me you hear me
ให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเจอใครเจอใครเจอ5
Can you hear me?
ขีด 7 ขีดแล้ว7 ขีดแล้ว
ไอ้ ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยอะไรตรงไหน
ตรงไหนอะ
มันไม่บอกว่าตรงไหนชิบหายแล้วเดี๋ยวนะอยู่แถวๆ
ไม่ขึ้น
อะไรอะอะไรอะโอเปอเรเตอร์
7 ขีด7 ขีด
Talk to
นี่
อะไรอะ
me.
แน่เลย
Talk to me, Steven White.
เดี๋ยวต้อง
You in there?
7 ขีด7 ขีด
ปิด
You in there?
คิวเหลือกี่นาที
ไม่มี
เฮ้ยเวลาหมดแล้วนะขีดผมได้แล้วนะ
เพื่อนมันคือกล้อง
อะ
เอ้ยอย่าพูดชื่อนะ
เวลาหมดแล้วเหรอ
เชี่
เออ
อย่าพูด
ยชิบหายแล้ว
ชื่อนะ
อย่าพูดชื่อนะ
อย่าพูดชื่อนะ บอกอย่างเดียว Where are you give me a sign บอกไป
Where are you? Give me a sign. อยู่ในห้องน้ำ อยู่ในห้องน้ำว่ะในห้องน้ำ
Come out come out come out please come out
ไม่มี
Come on, come on, talk to me.
ใครแอบอยู่ใน น่ะ
Talk to me. Give me a sign. Give me a sign.
Where are you come out
ต้อง
Where are you? Where are you?
ต้องคือเครื่องเซ็นเซอร์อีกคนหนึ่งว่ะ
Give me a hug
ใช่ เดี๋ยวต้องซื้อ
เนี่ย ไอ้เจออะไรเฮีย
มาแล้ว
โอ้ยเฮียโอ้ยในห้องน้ำในห้องน้ำ
เข้าห้อง
ไอ้สัตว์
ปิดประตูปิดประตู
ถ่ายได้เปล่า
เมื่อกี้มันเห็นในกล้องอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเสียงเคาะเคาะเสียงเคาะ
โอ้โหขีดเต็ม
มาแล้วว่ะ
อุ้ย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 เสียงเคาะ-14ห้องน้ำห้องน้ำ
เกียด
ถ่าย
ใครเปิดไฟใครเดินเข้ามา
เต็มว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
ไฟ ปิดไฟ
โอ้เกียดเต็มเกียดเต็มเลย
ไฟปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟไฟ
ปิดไฟ
เกียดเต็มหลอดเลย
อุ้ย
ยังไงต่อยังไงต่อ
15องศาแล้วทำไงต่อ
รอรอ รอรอ รอให้มันหายไหม
เฮ้ยไฟห้องน้ำดับว่ะ
ฮัลโหล
สัญญาณเป็นไงบ้าง
อุ้ยเฮีย15 ห้องน้ำอ่ะ
สัญญาณหน่อย
เฮ้ย
นิ่งนะพี่ของบอลไม่ขึ้นอะไรนะ
ดาวแล้วดาวแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
โอเคโอเค
นิ่งแล้วหายแล้ว
ไปไปไป ตกใจดี
เปิดไฟ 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 เปิดไฟ
ไอ้เฮียตกใจเลยเมื่อกี้สัตว์หน้ากูเลยอ่ะ
กำลังจะถามเลยใครกดไฟเล่น
ปลุกยังใสอยู่เลย
น้ำไม่เป็นสีดำอ่ะ
Give me a sign
ก็ทำไงอ่ะ
อุ้ยเฮีย
ในห้องในห้องในห้อง
อุ้ยอุ้ยดังตึบเลยดังตึบเลย
โอ้โห
ไอ้เฮียดังตึบเลย
มัน
ไอ้สัตว์กูติดอุ้ยอุ้ยกูติดกูติดกูติดบันได
เดินออกมาแล้วมันเดินออกมาแล้ว เต็มหลอดเต็มหลอดเลยเต็มหลอดเลย
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ
เต็มหลอดเลย
ดับไฟดับไฟ
โอ้ย
เต็มหลอดเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โดนเหรอ
พี่ต้อมอยู่ไหนชั้นหนึ่งชั้นสอง
เรียบร้อย
เอื้อตาย
เรียบร้อยจีจ
อยู่ชั้นล่าง
ี
ชิบหายแล้วแม่งลงไปฆ่าพี่ต้อมว่ะ
ตายก่อนว่ะไปพี่ต้อมอัดคลิป กินวาซาบิ
เฮียคอหักเลย
ห้าช้อน
เฮ้ยใคร
เฮ้ยเก็บของเก็บของเก็บของ
เดิน
เก็บกล้องเก็บกล้องเก็บกล้อง
กดคลิกขวาที่พี่
อุ้ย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 
ถ่ายแล้ว
อะไรบอล
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเครื่องมันร้องเครื่องมันร้องสองขีดเครื่องมันร้องสองขีด
เฮ้ย มันสูง สูงมาก7 ขีดบอลอยู่กับมึงบอลอยู่กับมึง7 ขีด
เนี่ย มาเอากล้องก่อนมาเอากล้องก่อน ก่อนมาเอากล้องก่อน
พี่อะแล้วพี่เข้าไปดูน้ำก่อนนะ
เข้าไปดูน้ำก่อนเข้าไปดูน้ำก่อนบีก่อน
ไปไปไม่ไปด้วยกัน
เฮ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยถ่ายรูปถ่ายรูปบีถ่ายรูปถ่ายนี่ถ่ายถ่ายไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหน
โอ้ยปิดไป
น่าใจโดนแล้ว
โดน
ใครโดนใครโดน
ใครโดน
มันอยู่ข้างหน้ากูเห็นอยู่ข้างหน้าสองคนเลย
พี่โดน
มันไม่เห็นบอลมันไม่เห็นบอล
กลับ
กูปิดไฟแล้ว
เดี๋ยวนี้กลับ
ตาย
เฮ้ยบีต
ถ่ายรูปดีเก็บของดีถ่ายรูปดี
ไอ้เหี้ยใครเปิดไฟ
บอลไปพี่ไป
ใครเปิดไฟไปดิ
ไปไปไป
กลับเดี๋ยวนี้
วิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
ไม่อยู่แล้ว
กลับไป
มาอุ้ย อุ้ย
ฉันเป็นเพียงวิญญาณ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใครอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นี้กูเห็น3
ทุกทนทรมาน
บอลเปิดประตู
ไอพี่
ร้อนเธอมาตั้งนาน
ไม่
ไม่รู้ตัวว่าตาย ใครเดี๋ยวพี่ต้อมเหรอ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเข้าสี่ออกสองไอ้สัส
เหี้ยเก
นี่ไง้ นี่ไง
กดรายงาน
ก็เล่นงาน
โอ้โห
เหี้ยไม่ได้สัก mission เลยอ่ะ
เออ นั่นน่ะทีอันแรก EMF ใช่ป่ะ
EMF ฟีด ใช่แล้วก็ฟีด
EMF ได้เหรอ
อันที่สองฟีดและอันที่สามอ่ะเว้ย
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
พี่เห็นเป็นผีเหมือนเป็นผีเปรตอะ
เฮ้ย
เออใช่ตัว
เออ
เออ
ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน
ดำๆอ่ะ
แม่งเหมือน ET
ใช่ใช่ใช่
เลยไอ้เหี้ยผี ET สัตว์
ไปดูใครก็ได้เข้าไปดูหนังสือหน่อยได้ไหม
ถ้ามันสุดแค่สี่ไงไม่ใช่
เหรอ
เข้าไปดูหนังสือหน่อยได้ไหมว่ามันเขียนไหม
ถ้าสุดแค่สี่ไม่ใช่
หนังสืออยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ หนังสืออยู่หน้าห้องน้ำ
ไป
ดีวางไว้
ใช่
ไปคิวไปด้วย
เออกูดูอุณหภูมิอย่างเดียวแล้วกัน
ซีเว่นไว้
เฮ้ยมึงอย่าเรียกชื่อมันสิเหี้ยเออมึงกูหลอนเหี้ย
ซีเว่นไว้
อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์
อุ้ยตกใจ
ใครเข้ามา
โอ้ย
โอ้โห
มาดูเหมือนเขียนนะนี่เนี่ยเขียน
ไปดูเก็บไปหน่อยเก็บแล้วออกไปเก็บแล้วออกไป
เฮ้ยเก็บ เฮ้ยอย่าเพิ่งดูในห้องน้ำก่อนดิ
แล้วเข้าไป
คืออะไรอ๋อไอ้คาบเหรอ
เออ เฮ้ยห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำว่ะยัง-10 ว่ะ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่
ยังอยู่เอาไปดิไป
อยู่อยู่
เถอะ
ไป
ซีเว่นไว้ give me a sign
เก็บเลย
What the fuck
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
What the fuck เดี๋ยวก็โดนปิดประตูอัดหน้า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ย
มันจะขึ้นแค่สี่คนเว้ยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ขึ้นในนั้นน่ะ ต้องอยู่รถ
อ่า
เออ
เดมอนว่ะ
แต่มันไม่
สรุปคือเดมอน
โอ้โห
เออ
demon
ทำไมวะ
มันไม่ตอบพี่ในนะ
อย่างร้อนครับทุกคน เกมแรกนี่คือเกมแรกนะที่ได้ลองเล่นนะครับคือก่อนหน้านี้เคยเห็นคนเล่นแค่ครั้งเดียวเคยดูแค่ครั้งเดียว โอ้แต่เกมนี้มันแบบ
เข้าใจความรู้สึกแล้วเวลาโดนฆ่า
มันอึดอัดมันอึดอัดจริงขนาดเราไม่เข้าไปในห้องนั้นนะโอเคนะครับก็ไว้รอดูใน
ไม่ตั้งไม่ออก
EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะล่าท้าผีกันอีกใน
ขอโค้ดครับ
EP ต่อไปนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อง Eternal Darknet ด้วยนะครับตอนนี้อยู่พี่ต้อมเม้งพี่ต้อมเม้งเป็นหัวหน้าทีม
ครับผม
ป่ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน EP หน้า